สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อากาศดีตอนเย็น พวกเราก็เลยออกไปเดินเล่นเพื่อจะไปเล่นฟริสบี้กันสักหน่อยนะคะ สองพ่อลูกก็เล่นไปตลอดทางเลยค่ะทุกคน เห็นดอกไม้เพื่อนบ้านก็ถ่ายมาให้ดูนะคะ ช่วงนี้ดอกไม้บานสวยมากเลยค่ะ มีหลากสีสวยแล้วก็ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ช่วงนี้เยอรมันอากาศดีแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ ยี่สิบ องศาค่ะกำลังสบายๆเลย พวกเราเล่นฟริสบี้กันที่สนามเด็กเล่นของหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้เป็นลานของฟุตบอลค่ะ มีที่กว้างเลยค่ะ สามารถโยนได้ไกลมากเลยค่ะทุกคน เพื่อนของ เอ็ม เจ ก็มาขอเล่นกับพวกเราด้วยนะคะ ขากลับบีก็เลยแวะถ่ายสัตว์ในหมู่บ้านเรามาให้ดูนะคะ น้องม้าแล้วก็นกกระสานะคะ ที่อยู่ของหมู่บ้านนะคะ รังของเขาอยู่ด้านบนนู่นเลยค่ะทุกคน โตกันหมดแล้ว ก้อนเมฆบนฟ้าสวยมากเลยค่ะ แปลกดีบีก็เลยถ่ายมาด้วย
Das sind so Höhenwolken.
เอ็ม เจ อยากโชว์ความสามารถพิเศษสักหน่อยนะคะทุกคน นางก็เลยเดินท่านี้กลับบ้านค่ะ เดินไปเดินไปก็นั่นแหละค่ะ หล่นแล้ว <laughs> ตรงนี้บีแอบถ่ายลูกเชอรี่สีเหลืองชัดๆให้ดูนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบาย